มาละ วัดกันเลยคือศักดิ์ศรีอะ
วัดอะไรวะวัดไอ้บอล
มวยอะมวยอะมวยอะ
มึงเอาอะไรคิด
คือผม
ฮะ
มือเดียวอะอ่ะผมมือเดียว
มึงจะไม่ใช้สักมือกูก็สู้ไม่ได้
คือผมมือเอาอ่ะแต่ไหนก็คุณป๊อตว่ะ
มึงให้กูลุมมึงไหมเอา
โอ้
ฮะลุมได้ไหม
ลุงผม คุณอ่ะ tag team มาละ ไปตายอยู่ทีมผมอะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
แค่เอ่ยชื่อทุกคน นี่ขนาดแค่เอ่ยชื่อปลายๆนะ เขินอีก นี่เขิน
เอาปะล่ะเดี๋ยวให้พี่ก้องประกบเลยค่าตัวกูจ่ายเอง
เขิน เขิน
ไม่เหี้ยระวัง
แค่ชื่อนะปลายๆเนี่ย
ครึ่งยกมีน็อกผมว่า แต่เอาจริงพี่เอาจริงผมไม่กลัวนะรถถังผมไม่กลัวนะถึงแม้จะมีเข็มขัดแชมป์มีอะไร
คือวัดไปเลยดีกว่าเห็นว่าคุณก้